แต่พอสังวายามเช้าต้องก้าวไปสิ ทรัพยามากมายในปรงปรี ทำหน้าที่ตามรอย หน่วยหน้ากองบิดา ใครเจ็บใครกายพอรักษาให้ปรีปรี จนเดี๋ยวนี้ชาวบ้านรัก ก็รักปอหนักหน้า ตอนนี้เรามาอยู่ดงหรือพงป่า หาปัญญามาได้ ถือว่าต้องสบายดีเพราะมีผู้หนึ่งจึงมาอยู่ พี่หน่วยหน้าที่เรือนบ้าน ได้มีผู้ดึงจึงอยู่พี่หน่วยหน้าในเรือนบ้าน สาเบตการเล่าความ เรารู้ไปตามตัวที่ นี่พี่หนูนุ้ย ครับ ทุกวันที่พ่อจะต้องให้เราเนี่ยจะต้อง เดินดงพงป่าเพื่อจะหาเครื่องสมุนไพรไปรักษาผู้ป่วยเขาครับ นี่ก็เรามากันทุกวันแล้ว เป็นประจำ ปกติบ้านก้องตาจันหรือบ้านก้องเตินนี่นะน้องบุญนำ คนเจ็บคนไข้คน ไข้เรือไข้รัง ก็มารักษากันนั้นทั้งปีเลยพอดีพอเตินใจดีเกิน คนเจ็บคนไข้รักษาง่ายเลยไม่เคยเอาเบี้ยจากเคย จนเชื่อเสียงโด่งดังว่างนี้ก็ย่อกันเหมือนนั่งต้ม อันใดมาคนหนึ่งลาไม่รู้ใครหูก๊อบจะเกลือกอยู่ในป่า ก็ใช่วันหนึ่งเราเดินป่าก็ไปพบผู้นั้นโดนงูกัดครับ อาการก็สาหัสพอสมควรเลยนุ้ยครับเจ้าไม่รู้ได้มันก็ว่า แกเปื่อยตั้งตัวแล้วพอเดินป่ามารักษาให้พุทธแล้ว นี่ยังมียาตัดพิษอยู่ชนิดหนึ่งเราว่าได้แล้ว หนูนุ้ยนี่รู้จักไหมครับปัญญานั่นนะรู้จักกับผมรู้จักทุกชนิดนะ สายพันธุ์ไอ้เตงไอ้เตงไม่ยอมรู้จักเลยกูไม่รู้เลย ไอ้รากอะไรแต่กูไม่รู้จักอะ นายมึงตองให้กูฟังเลยแต่ยาอะไรแต่กูไม่รู้กูรู้หมด พอมันเป็นหม้อแล้ว พอไอ้เจงหม้อตุ่มหม้อตุ่มดังอยู่อะ เดี๋ยวตั้มหัวชน ใช่ไหม ก็จนว่าต้องพาพอไอ้เจงไปตั้มเรือแพทุกตัวปึ๊ด แล้วหัวมชนกันไปเชื่ออะไรมาก ตั้มมากป่อนหัวแล้วมีรอดหรือ โบกันนั่นแหละ เดือนหนึ่งตัดหญ้ากินได้สักปองดื้อได้แหละมีรอดเรือ กูต่อยมากสักกิ่งอย่าว่าแต่พอเราผลกูต่อยนั่งต้มผลก็ไม่รอด ธรรมดาว่าน้ำมากกันในปากมนุษย์ประเทศไทยนี้มากว่าในปากนั่งต้มไม่แล้ว แต่ก็ไปตีถึง10 เลือ กมึงโดนจักยาได้มั้งมึงโดนจักรักษากาย ประเภทยากายได้แต่มึงรักษาได้ดีกูรู้ไปฮะ กูเขียนไว้นั่งต้มแต่นั่งต้มตัวไหนก็อยากกูเล่นคนในดาว ยาได้แต่มึงรู้ฮะ เขียนตำรายารัดดวงเลยแบบนั้น รัดดวงนี่มันก้าวกับอะไรกี่จริงอะคำเป็นประเภทสมุนไพรนะ เป็นรากมากมารากเปล่าแต่สำหรับเปล่าแต่ทำยารัดดวงอันยาเอารากมัน เอาไว้ได้มันเอาหน่วยมัน ปันเตะไอ้แค่ไงแกนเป็ด ไปจุ่มกันไปได้เป็ดว่า ไม่เป็ดไก่ก็ได้ต้นก้นหลุ่นทั้งวายเอาเปล่าเอาจะกล่าวน่วย เกี้ยวเตะให้อย่างดีพอมันติดปากตัวกินกะเลวานเป็นป่วยจะไม่ให้กระต่ายโอ้ ย่ากูไม่ใจเหลือดยาอุบาทเหมือนกัน ถึงอย่างนั้นหล่ะมึงเอา ยาเคยแก่เปล่า กูไม่อ่อนรู้เรื่อง โอ้นั่นนี่กว่าบ้านเลยกูไม่เปิดใกล้ดอก วันนี้กูเปิดใกล้แล้วโบเจอลุย ยาไรก็ยาเคยแก่ รวยจริงๆมึงทำยานี้ได้ให้เลือดไป ก็เจอตั้งประเทศเลย เราไม่ใกล้นี่จะไม่ต้องการยานี้ ก็ยังเป็นนี่ก็ยาไอ้เจ๋มึงหวานก้าวกับเรื่องคิดทิ้งเด่น เห็นแม่รวยกันดีว่าเราปรุงยานี้ใกล้ดีว่า มันก้าวกับเปลือกตอบแทบ มันเปลือกตอบแทบไปพันเป็นยานนั้น จะก็กล่าวเหล่ายา ปลาเกยแขบตั้งเอาเปลือกตอบแทบกับโลกอินทานี ป้าเช็ดเจนามาจ้ามหน้าที่เอามาคลุกเตะปากนั่นแหละแกบวันแกบคืน แต่ถ้าจะให้แกบก็ไว้เม็ดเวลานี้กันต้องยืนแกบวันแกบคืนอุ้มทิฏฐิครูชาวาอุ้มอ๋อจริง ไม่ปักคลุกไอ้ยาเปรตนั่นก็ได้กันยืนเอาอย่างไหนเมื่อ แรงปี้ปี้แรงเปรตเปรตแรงอุบาทแรงยืน เลยใช่อีแรงพอเราเลยกูโยมมันแค่แรงบาทหรอก มันอีแรงเรื่องพอเราจันหัวเลย <laughs> ระเบิดจริง แรงตั้งข่าวกูก็ตั้งข่าวรู้แล้วหรือกูไม่รู้แล้ว จะให้แคบกายเม็ดเวลานี้กันต้องยืนเห็นไหมพอเรานี่หัวเนี่ย แรงเปรตเปรตแรงจำแตงแรงหยัดแตกแหมมด่าทำไมล่ะพี่หนูนุ้ยมันแรงเรื่องพอเราอยากรู้ว่ากว้างรู้เพ่ แล้วพี่เทงก็พูดเล่นนี่จะโกรธด้วยแล้วแรงไปได้เลยพอกันฉันเอาจริงเบอร์อ๋อ ไม่ใหญ่ลึงเบอร์ฉันเอาจริง ทีนี้พี่โถพอที่จะรู้จักรากไม้อะไรบ้างล่ะครับที่เป็นยาที่โถรู้จักกันนะ ผมนี่รากไม้ประเภทยาบำรุงกำลังกันผมโซครับ เอา แล้วรากไม้ชนิดไหนเลยครับที่บำรุงกำลังได้ รากมันรากครับ ไม่รากมันรากก็รากมันเทศ พยายามต้นเอารากเติมเต่าแก่กันหัวมันไหนนั้นเอาตามใจไม่ได้ คือถือว่าประเภทรากไม้เหมือนกันเอามาตึงปอกเปลือกออกถ้ามันเทศถ้ามันล่าไม่ต้องปอกเพียงแต่ล้างให้ดี แต่เสร็จแล้วคว้านในชิ้นพอดีแล้วปั้นน้ำเทใส่ในแล้วใส่น้ำตาลใต้ แต่ตั้งขึ้นก้อยพอสุก แก่เลยแก่เหนื่อยเลย ปวดหัวมันใจ กูลูกไม้ที่เก้ายานี่กูรู้จักเพ่แล้ว ในดงในป่าลูกไม้กันนั่นในเก้ายากูรู้เพ่แล้วลูกอะไรแต่มึงรู้จักหนึ่งลูกเรียนสองลูกมังคุด สามลูกหลังชาติ ถ้าพูดถึงลูกเรียนนี่ทำกับข้าวกับ น้ำเทแล้วข้าวกับน้ำตาลทรายนี่น่ากินเลยน้ำเทเรียนใช่ไหม กันนั้นเลย อันนี้แต่คนเรานี่ยังเรียกไม่ถูกกันที่อ่ะมันไม่เห็นเลย ไม่ใช่รู้จักอีเรียก อันบ้านเราเป็น เรียนบวชก็เรียกเรียนบวชเลย แล้วก็เรียกเรียนบวชไม่เห็นเลยถ้าใครบวชสักคนก็ว่าก้าวเรียนบวชแล้ว ก็ไม่เรียกเรียนบวช มันเป็นรู้แล้ว มันต้องฟังเลยเลยเหตุผลมันก็คล้ายคลึงกันแต่เรียกว่าเรียนบวชไม่ได้ ไอ้คำธรรมดาว่าเรียนบวชมันก็เหมือนกับว่ามันบวชนั้น อุปกรณ์เท่ากันคือหนึ่งน้ำเทสองน้ำตาลทราย แต่ถ้าใส่ว่ามันลงไปก็เรียกว่ามันบวช แต่ถ้าใส่กล้วยก็เรียกกล้วยบวช ถ้าใส่น้ำเต้าไปก็เรียกน้ำเต้าบวช แต่ถ้าใส่เรียนมันก็เรียกน้ำเทเรียนอ้าวหาย เต็มน้ำเทเรียนขึ้นมา เรื่องอะไรมึงบอกคุณนึกยากเลยแบบนั้น แสดงว่าเหลวไหลทุกคนนั่นแหละมันก็ถ้าพูดถึงเลยมันก็พัดแพทเลยมันติดมันเลย ไม่ได้ติดใจแล้ว กันตึงเปล่าใจเปล่าไปถึงแล้วไม่ติดไอ้ร้อยเนี่ยล่ามแล้ว กันตึงเปล่าใจเปล่าไปถึงแล้วไม่ติดไอ้ร้อยเนี่ยล่ามแล้ว มันแลกแต่เรื่องกินได้ตั้งปี วิธีกินเนี่ยล่ามมันเนี่ยตื้อว่าไงนะกูบอกกัน ถ้าไม่รู้จักกินมันจะร้อยแหละ เนี่ยล่ามันถ้าได้มันจะบอกกันวิธีกินนั้น ก็ต้องปอกวิธีปอกเนี่ยล่ามันสู้ๆไม่ว่าปอกเรื่องใครปอกเป็นหรอกก็สู้ปอกไม่เป็นเหมือนกูปอกปลื้อได้ตัวปอกให้เป็นเนี่ยคือปอกทีเดียวให้รอดปอกเลยแต่ปอกไปตีทอนไม่ร้อย ที่กลากตึงหุดที่กลากตึงหุด ยังแต่เนื้อเหนียวยืนจองมันเศร้าตัวตะเลกวันนั้นนะ ทื่อแนวล่ามไปถึงทำมายืนในเชย เตะสงเตะปากซอบเตะใกล้น้ำตาลทราย ตื้อเชยหลักตำไหวลุดมือเลื้นพล่ำไปในน้ำตาลทราย แต่เช้ามาเห็นไงแต่เช้ามาเห็นว่านั่นโทษนั่นเหนียวล่ามเลื้นในน้ำตาลทรายแล้วกูว่าอ๋อมันโดดไปเองมันจะเล่ากูนั่น เหนียวล่ามนี่มันแน่นะช่วยเราแย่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 อันแต่ไก่ป่าน ไอ้ใจจะแย่ใจไก่ป่านโอ้เวลายกรอบดู หน่อยๆมันเลยซ่องลูกแต่มันติดไปโดยอัตโนมัติจังอีตายแล้วแหละ ไอ้บาดหลวก ก็ทำไหวแล้วลงไหนชอบน้ำตาลทรายเลยแต่เขาจะลาด แล้วแย่มันแตกก็ กูเชื่อแล้วนะเหลือข้าวจ่าก็มา ติดใหม่เองไม่รู้เพราะเราลบลืมติดเนี่ยไม่แล้ว มันน่าบัวไหมตัว โลนาเบากูจะแล้ว ตัวนี้แหละได้โปรดแต่นั้นมันได้ห้ามปลอมันเนอะ ใช่อะเพื่อนตุบตังไว้ เจ็ดแม่ได้ห้ามอยู่ทีแล้วกูแหละ แต่ถ้าพอห้ามไปถึงต้องแต่งก็เลยลุ่นกับขอบไม่งั้นก็ลวกน้ำร้อนเสร็จแล้วคูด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 ไอ้ร้อยหมูแหละ กินเครื่องในมันนี่แล้วมันแลกเรื่องเครื่องในหมูนู่นแล้วกูแลกเครื่องในมึงเอาแต่กันนั้น แลกกับยักษ์แลกกับหญ้าจอกเนี่ยเด้แล้วจะไปว่าอะไรโถละนุ้ยไม่พูดเครียดที่กับพอแลกแต่เรื่องกิน กับหมูนี่ชอบจริง กับวัวนี่ก็ชอบกับไก่นี่ก็ชอบถ้าพูดถึงหมูมันเสียเปรียบเปื่อนนั่นใช่กูไม่เคยกินหมู มึงไม่ชอบกูกินได้เหมือนกันแต่เครื่องในมันแต่ว่า อ๋อเครื่องในมันทำเรือพัด ถึงกินกับข้าวสวยกันได้แต่ถ้าตรงอื่นมันเปล่า ถ้าเนื้อแดงมันถ้าเนื้อแดงมันพัดเป็ดได้แต่ตรงอื่นมันเปล่า ชอบเหมือนเนื้อข้าวเนื้อข้าวมันต้องไม่เปื่อย แต่ให้เปื่อยจริงนะถ้าต้มเนื้อข้าว คิดว่าให้เปื่อยปลุยนะ สัตว์กระปากไม่ต้องเคี่ยวลิ้นทีบแล้วเนียนเม็ดนั้นกินได้แต่ตรงอื่นมันเปล่า ถ้าโดกมาละ ถ้าโดกมันนี่ต้มก็ลงมาลานั้นได้ไม่นั้นก็กลัวเพชรได้แต่ถ้าตรงอื่นมันเปล่า ไอ้ยัดแม่งมากินตั้งตัวแล้วเห็นว่าเท้าแต่เครื่องน้อยมันแล้วเลยเครื่องนอกมันเหรอ เมื่อเครื่องนอกแต่ก้นกับแลบมันตกว่าเอา กูยอมแล้วนะยอมแล้วกูว่าทุกแล้ว เด็กจริงเด็กไอ้เปรตที่บอกเดียว วันนี้ก็พายากลับไปบ้านตัวนี้ครับ เอาอย่างนี้แล้วไปบ้านกับเผื่อว่า พอจนได้รักษาคนไข้อะไรให้สักที ผู้ป่วยคนนั้นก็ชื่อว่าลุงแสงกับชื่อว่าลุงแสงนะเอ็นดูกี่ยาแกดีเดี๋ยวไม่มีขี้เนียน อย่าจูบอะไรไปนี่ตามใจใครจูบแกจูบตั้งเปจ้าไม่มีพิษกับกูจอง ตามใจเอาได้แกให้ตั้งเป อ่านแต่แกดีกับเราอยากที่จะรู้ว่าบ้านเดิมแกอยู่ที่ไหนครับหลังที่เรา แกมีพระคุณกับแกแล้วแกคงจะต้อง พาเราไปเที่ยวที่บ้านมั่ง เรารู้จักเอาไว้ที่ว่าไม่ขาดทุนนะ ถ้าไปที่บ้านก็ใช้ไม่ใช่ที่เราแกเลี้ยงไรมั่ง เสื้อผ้าอาภรณ์เราที่ไม่ไกลยังเราแกได้ซื้อไงมั่งเหมือนน้องนี่น้องบุญนำนี่ได้จะน้องบุญไม่ใช่อ้นได้ใจเสื้อเขา เฮ้ ไอ้ที่ จะเดินตัวร้อนนั้นเย็นอย่างเป็นหวัดได้ปอนจืนแหม แต่ก็มาหน้าไม่ขึ้นมา อย่างที่ถ้าว่าลุงแจ้งงั้นแกให้ก็คอยเจอเสื้อให้ กูเสื้อกูไม่เอากูเอาเกือก เกือกมาปะเอาที่เขาลุงแจ้งมา ไปห้างร้านจานนี้มึงเอาขี้โกไปนะ ถวายปีแต่เกือกมึงงั้นอยากนี่ไม่รวมใจไหน ที่ผมตีนปลาแม่เอ้ยแม่ไปอยากกายจำมาจำบุตโต ผมไม่ไกลใจแล้วใจเกือกปลีด จนเกือกกับจนกูแหละไปคนเองกันหมด จนตีนกูอยู่นี่จนเกือกไปอยู่ประเทศนอก อยากไปได้เกือกเงินไม่จะได้แต่เกือกกวางน้ำนี่ 2 วันทุ่ม2 วันทุ่มรวยๆตู้กินเสียเฮ้ย มันกินเกลืออะไรจริงๆไอ้ดงเริ่มเบื่อทุ่มแล้วไปไหน ควานจุ่มน้ำปลาเดี๋ยวมาดีวะอ่ะเลิกปะ กินเกลือก กลับไปเลยกับรับบานไปแล้วว่าลุงใช่งั้นแกพออย่างชัวร์แล้วไหม พอเก็บกระยาน้องตั้งหน้าหน่อยหน้าในปาปี แต่ปานจะนี่พอตาหรือยังไร นึกสงสารผู้ป่วยหน่อยหน้าเราช่วยไว้ ไปนุ้ยกลับบ้านไปแล้วกลับไป ข้านึกสงสารผู้ป่วยที่เราช่วยไว้ ถ้ารักษาง่ายได้มีคุณค่า กว่าผู้ไหน บุญนำตั้งหน้าปากาไม่จงไปกามา เอารักไม่รักษาก็ รักษาก็